สวัสดีครับ พบกับ PGS OON Channel นะครับ คลิปนี้ เนื่องจากว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้นะครับ ร้านตัดผมไม่มีให้เปิดให้ใช้แล้วนะครับ จะให้ช่างตัดผมมาที่บ้านก็กลัวโควิดนะครับ ก็เลยตัดสินใจจะลองตัดผมเองจาก แบตตาเลี่ยน ราคา150 บาทนะครับ เราไปดูกันนะครับว่า before after จะเป็นยังไง พยายามตัดให้ดีที่สุดนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ ครับผมก็จะใช้แบตเตอเลี่ยนอันนี้นะครับ ก็เป็นแบบเปลี่ยนหัวได้ สามารถ ที่จะเปลี่ยนหัวเป็นตัดหนวดได้ด้วยนะครับ ก็จริงๆสั่งเป็นแบตเตอเลี่ยน ที่เป็นแบตเตอเลี่ยนอย่างเดียวมา แต่ว่า ทางร้านไม่ยอมส่งสักทีนะครับ ตอนนี้ก็เลยแบบว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วตัดแม่งเลยนะฮะ โอเค ก็ผมลองคิดว่าอยากจะตัดเป็นทรง undercut นะครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ยเวลาเราจัดเซตผม undercut ใช่ไหมมันจะมีแบบตัวขอบขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ซึ่งตอนเนี้ยผมอยากจะลองใช้คิดเอาเองนะเป็นเทคนิคว่าเราลองเซตผมที่เราต้องการให้ยาวเนี่ยขึ้นไปสองข้างก่อนแล้วตัดข้างๆออกนะครับ หลังจากนั้นก็ ค่อยมาจัดแต่งด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะขอบคุณพี่เกริกด้วยนะครับ พี่เกริกชิลเลอร์นะ ที่แกทำคลิปสอนตัดผมนะฮะทำให้ ผมมีแรงบันดาลใจในการตัดครั้งนี้นะครับ ก็ลองดูกันนะครับเผื่อใครกำลังตัดสินใจว่าจะลองจับตัดผมเองนะครับโอเคเรามาดูกันนะครับขออนุญาตตอนตัดเนี่ยอาจจะไม่มี interaction กับตัวกล้องนะจะตั้งใจตัดอย่างเดียวนะอาจจะดูเป็น time lapse สักกันนะไปดูกันเลย ครับก็ตัด เรียกว่าสองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ด้านบนผม ไม่มีกรรไกรเนาะก็เว้นไว้อย่างนี้เราไว้เซตเอาดีกว่านะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงเนาะครับผมก็หลังจากที่ไปสระผมกันมาแล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตัดผมเองของผมในวันนี้ใช้เพียง แบตตาเลี่ยน ตัวนี้เป็นที่โกนหนวดด้วยนะฮะราคาเท่าไหร่150 บาทตัวนี้นะครับ ก็ยังถือว่าขาดตัวกรรไกรนะฮะผมข้างบนก็จะยาวไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้ตัดนะฮะในสถานการณ์แบบนี้อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ได้ตัดผมสั้นเข้าไปข้างๆข้างหลังก็ รู้สึกดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะลองทำก็ลองดูได้นะครับ ก็ เทคนิคก็คือว่าเราเก็บผมด้านบนขึ้นไปก่อน ถ้าเกิดต้องการให้เป็น ด้านบนเยอะๆแบบนี้นะครับก็เก็บข้างบนขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่ ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองมาดู รอบๆกันดูนะฮะ ก็ด้านหลังก็ใช้เป็นตัวกระจกส่อง นะครับ ด้านหลังเป็นไงบ้าง ก็ ลองดูนะครับ ถือว่าประหยัดงบไปได้ถ้าไปตัดเองก็ 120 บาทนะฮะ แล้วก็ ค่ารถค่าลาอีกนะ เยอะเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากติดตาม Subscribe YouTube Channel ของ PGS OON ของเราด้วยนะครับ กับผมผ่องตอนนี้กด Subscribe ที่ด้านล่าง เป็นปุ่มสีแดงๆนะครับ ถ้ามีทุนเมื่อไหร่ ผมจะทำปุ่มเป็นกราฟิกให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนยังไงคลิปนี้ต้อง ขอขอบคุณคลิปของพี่เกริกชิลเลอร์นะครับ ผมดูคลิปพี่แกอันเดียวเลย แล้วก็มาตัดเลยนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์พี่เกริก ใส่ไว้ให้ description ด้านล่างนะฮะก็ถ้าต้องการดูแบบวิธีการเต็มๆไปดูของแกได้นะฮะ วันนี้ PGS OON ของเราลาไปก่อน สวัสดีครับ